สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 4 มีนาคม 2565 นะครับ มาเริ่มต้นกันที่ตัวเซ็ตนะ พยายามขึ้นไปทดสอบที่ 1,700 แต่ ยังไม่สามารถทะลุผ่านได้นะ ก็ลุ้นกันต่อไปนะ ก็ลุ้นกันต่อไปนะสำหรับตัวเซ็ต ข้อดีคือเขายังยืนเหนือ EMA 75 นะครับ ยืนเหนือ EMA 75 แบบนี้ก็ ถือว่ายังโอเคอยู่ เราลุ้นเขาในกรอบนี้นะ อย่างที่บอกว่า ก็ลุ้นเขาไปทดสอบที่ 1,720 ให้ได้นะ แล้วทำไฮเหนือ 1,720 เพื่อเป็นการ confirm ยืนยันว่าเซ็ตจะไปต่อนะ แต่ว่าถ้าขึ้นไปทดสอบ 1,720 แล้ว ไม่สามารถทะลุผ่านได้ เขาก็มีโอกาสกลับตัวมาย่อตึ๊บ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  ย่อมาเป็น sideway อีกครั้งหนึ่งนะ ในกรอบนี้แหละ 1,660 ถึง 1,720 นะ 60 จุด ประมาณนี้นะ เรา ระยะนี้ก็ลุ้นนะครับ ขอให้ขึ้นไปทดสอบให้ได้ละกันนะสำหรับตัวเซ็ต ยังมองว่า ดีอยู่ เพราะว่ามันยังไม่หลุด EMA 75 นะ โอเคเรามาดูหุ้นรายตัวกันดีกว่า PTTEP เป็นไง เขียวมาเรื่อยนะ เขียวแบบนี้เราก็ถือไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อน stop loss อย่างเดียว เลื่อน stop loss ไว้ที่ 146 บาท แนวต้านก็ 160 บาท 160 บาท ถ้าผ่านแนวนี้นะ แนว 160 บาทไปได้ลุ้นต่อที่ ประมาณ 200 อ่ะ เรียกกลมๆอ่ะนะ สำหรับ PTTEP เพราะว่า sideway มานานจัดนะคำถามคือ sideway มานานแล้วนี่ก็ตอนขึ้นมันก็ขึ้นเยอะ เพราะว่าเก็บหุ้นได้มาเยอะ นะครับ ถัดไป BANPU BANPU ใช่ไหมเพิ่งเบรกเนาะ เบรกมาใช่ไหมเมื่อวานมี2เขียว บอกว่า2เขียวอยู่ที่เท่าไหร่2เขียวอยู่ที่22บาท30ตังค์ใช่ไหมเนี่ยก็ไปต่อนะครับ เพราะว่าเขา sideway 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 มานาน พอเบรกปึ้ง ก็มีโอกาสไปไกลเพราะว่าเขาเก็บ สะสมพลังมาเยอะนะเก็บสะสมพลังมาเยอะคราวนี้ เราก็วาง stop loss ตามไปนะอยู่ที่ 11 บาท 80 สตางค์แนวต้าน 13 บาท แนวต้าน 13 บาทแนวต้านค่อนข้างแข็งนะ13 บาทตรงนี้นะเพราะว่ามีคนติดบริเวณ2โซนเนี้ยโซนเนี้ย โซนที่1กับโซนที่2นะ2โซนนะครับ จับตาดูบริเวณ13 บาทดีๆนะ สำหรับตัว BANPU ถัดไป KBANK เป็นแนวโน้มขาขึ้น เป็น sideway up นะอยู่ในกรอบ161 บาท 50 สตางค์ถึง175ตอนนี้ กลับตัว <laughs> HA เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะ ลงยาก เห็นไหม ถ้าอยากเทรดก็เทรดได้แหละ ต้องเป็น2เขียว2เขียวคือ166 บาท 50 ตังค์จะเป็น2เขียวนะ เพื่อเอาไปขายที่ แนวต้านใช่ไหม ก็เบสได้เลยนะ แต่อย่าลืมวาง stop loss นะตัวนี้ แต่เป็นตัวผมรอแถวข้างล่างนะ รอที่เม 75เลยดีกว่านะครับ แต่ว่าจะซื้อก็ซื้อได้แหละแล้วแต่นะ ถ้าคุณจะเบสสมมติว่ามันขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ ทำไมถึงบอกว่าอันนี้ มันมีแกลบตรงนี้ไง 4.9% stop loss อยู่ที่ตรงนี้ไง แบบนี้ มันไม่คุ้มเสี่ยงอะ สำหรับตัวผมนะ คือมันไม่คุ้มเสี่ยงเพราะ มันได้ 4.9 โดน 3 อ่ะ เยอะเยอะไป มันไม่ได้อัตราส่วน ที่คุมความเสี่ยงนะครับ รอตรงนี้ดีกว่า ถัดไป AOT เป็นแนวโน้มไซด์เวย์อยู่ในกรอบ 62 บาท 50 สตางค์ถึง 66 บาทนะครับ ถ้าเป็น sideway ก็ไม่เทรดนะ ผ่านไปเลยนะสำหรับตัวผม EA เหมือนกันเป็น sideway up อยู่ในกรอบ 89 บาทถึง 100 บาท รอดูแถว 89 บาทนะ เพราะว่ามันเพิ่งแดงวันแรกนะ รอดูแถว 89 บาทดีกว่า นะครับ ถัดไป GPSC ลงไปเรื่อยนะ พออยู่ใต้เนี่ย แนวรับอยู่ที่ 70 บาท 50 สตางค์ ถ้า 70 บาท 50 สตางค์เอาไม่อยู่ 67 บาท 25 สตางค์นะครับ ถัดไป SCGP นะ ลงมา แรงเลยนะก่อนจะเด้งขึ้นไปนะ คือลงมาทดสอบแนวรับที่ 54.75 แล้วก็เด้งขึ้นไป นะครับ แต่ถามว่ากลับตัวอย่างยังนะยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะ ยังไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวเพราะว่าอะไร เนี่ย HA มันยังเป็นสีแดงอยู่เลยอ่ะ นะ ถ้าเป็นสีแดงอยู่เลยก็ ยัง ต้องลุ้นยังต้องลุ้นต่อนะครับ รอสองเขียวก่อน ไม่ต้องรีบนะมันลงมันก็ลงไปเรื่อย เนี่ยแต่ถึงแม้สองเขียวเนี่ย มันเป็นแนวโน้มขาลงถึงแม้สองเขียวมันก็ได้ไม่เยอะนะ ถ้าจะแบบให้ play safe คือเป็นสองเขียวอยู่เหนือเส้นอ่ะโอเคเนี่ย ใช้ได้ แต่ว่าถ้าสองเขียวอยู่ใต้เส้นคุณก็ต้อง ยังระมัดระวังอยู่เพราะว่ามัน นั่นหมายความว่าเราเทรดส่วนแนวโน้มนะ เนาะ สำหรับ SCGP นะ แนวรับอยู่ที่54บาท75สตางค์แนวต้าน59นะครับ ใครมีของก็สู้ๆแล้วกัน ถัดไป BDMS ตัวนี้สวยนะตัวนี้สวยนะ คนที่มีของเลื่อน stop loss วางไว้ที่23บาท60สตางค์แนวต้านอยู่ที่25บาท30นะครับ ถัดไปตัว TOP เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ52บาท25สตางค์ถึง54บาท75สตางค์นะ รอให้มันทะลุกรอบก่อนถ้าทะลุไปทางขึ้นเนี่ยโอเคนะถ้ายืนเหนือ55บาทเนี่ยมันก็มีโอกาสกลับไปทดสอบที่59ได้นะครับแต่ว่าถ้ามันยังอยู่ในกรอบแบบนี้อย่าพึ่งนะ ถัดไป TIDLOR หลังจากที่ลงมานานจัดนะ นี่เอากราฟให้ดู ลงมาเยอะจัดเนี่ยเห็นไหม จาก55นะลงมาตรงนี้นะ ก็ได้เวลากลับตัวแล้วกำลังฟอร์มตัว sideway กำลังกลับตัวนะครับสำหรับคนที่ ถือเข้ามาแล้วนะวาง stop loss ที่36บาท50สตางค์แนวต้าน40บาท75สตางค์นะครับ ฟอร์มตัว sideway เพื่อจะ กลับไปนะ อันนี้ถ้าใครอยากเทรดตัวที่มันความเสี่ยงไม่มากก็ตัวนี้ก็น่าสนใจระหว่าง stop loss ไว้ที่36บาท50สตางค์นะ โอเค ก็ ช่วงนี้หุ้นเป็น sideway ซะเยอะเลยนะ sideway ซะเยอะเลย นะครับ sideway กับลงเยอะเลย เนี่ยอันนี้ก็ sideway TOP ก็ sideway เนาะ EA sideway AOT ก็ sideway KBANK เนี่ย ก็ sideway อยู่ในกรอบนี้ BANPU ทะลุละนะ หลักการคือ trick นะคือมันเป็น sideway เราตีกรอบก่อนมันทะลุมาแล้วก็ ค่อยตามเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้นะหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่หน้าเพจ YouTube ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better ก็จะมี การสอนนะ ก็จะมีการสอนนะครับ ใน ช่วงวันที่ 13 12 13 12 13 นะครับ ใครสนใจก็สามารถ สอบถามได้นะโอเควันนี้คงประมาณนี้ครับสวัสดีครับ